เอามาดูนะข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะคราวนี้นะไอ้นี่คือเป็นพื้นฐานนะก็ก็ถือว่าทวนทวนไป ตอนนี้กำหนดให้ A นะจงหาค่าที่เหลือกำหนด A ให้นะคราวนี้สมการเชิงเส้นคือ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ใช่ไหม ข้อแรกนะถ้า a เท่ากับสามซึ่งเรามองเห็นแล้ว a เท่ากับสาม b เท่ากับลบห้า แล้วก็ c จะต้องเท่ากับอะไรเลยแปดเลย นะก็ง่ายๆอันนี้ข้อแรกง่ายๆ อ่าลองดูซิถ้า a เป็นห้าแต่อันนี้มันสองส่วนห้าใช่ไหมถ้า a เป็นห้าจะเป็นเท่าไหร่แล้วก็ถ้า a เท่ากับเก้าเป็นเท่าไหร่ อ่าลองคิดดูแป๊บหนึ่ง
เดอะกูรูเฟิร์ส ครูเฟิร์สเองครับ
นะ ข้อนี้เนี่ยนะอ่าครูเฉลยแล้วนะ ตรงนี้มันสองส่วนห้านะเราต้องการมีให้มันเป็นห้าเหมือนเดิมนะเพราะนั้นสองส่วนห้าจะเป็นห้าเราต้องคูณอะไรเข้าไป นะสองส่วนห้า x นะลบนะหก y สี่ย้ายมาต้องเป็นลบสี่ก่อนนะลูกเท่ากับศูนย์เราต้องการทำสองส่วนห้าให้เป็นห้าเพราะนั้นตรงนี้ต้องคูณกับยี่สิบห้าส่วนสองเข้าไป มองออกไหมเพราะเราต้องการห้าใช่ไหมเราก็ต้องคูณด้วยยี่สิบห้าส่วนสองเข้าไปทั้งหมดนะเพราะว่าเวลาตัดกันทิ้งยี่สิบห้าตัดทิ้งเป็นห้าเนี่ยพอกระจายเข้าไป ก็เป็นยี่สิบห้าส่วนสองคูณสองส่วนห้า x ลบยี่สิบห้าส่วนสองคูณหก y ลบยี่สิบห้าส่วนสองคูณกับสี่เท่ากับศูนย์นะเพราะว่าคูณกับศูนย์เป็นศูนย์อันนี้ตัดทิ้งอันนี้คูณทั้งหมดเหมือนกันหมดนะยี่สิบห้าส่วนสองด้วยแต่อันนี้คูณกันเป็นศูนย์ ตัดทิ้งตรงนี้เป็นห้านะก็เป็นห้า x ลบนะสาม เอ่อเจ็ดสิบห้า y ใช่ไหมแล้วก็ลบสอง ห้าสิบเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นห้าอันนี้เป็นลบเจ็ดสิบห้าอันนี้เป็นลบห้าสิบโอเคไหมในข้อที่สอง คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูในข้อที่สามต่อนะข้อที่สามต่อนะนะเราทำไปเรื่อยๆนะเรามาดูข้อที่สามต่อ นะ อ่ะข้อที่สองไปแล้วนะ ข้อที่สามเนี่ยมองมองออกไหมข้อนี้อ่ะ ถูกไหมไอ ไอกับไหนถูกไหมข้อนี้
ถูกครูถูก
ถูกเนาะไม่ยากนะ เอามาดูข้อต่อมานะ นะ เอ่อข้อ ข้อที่สามนะคราวนี้เราต้องกระจายก่อนนะครับกระจายเข้าไปกลายเป็นห้าลบ x ลบคูณลบเป็นบวกหนึ่งส่วนสาม y เท่ากับสองโอเคไหม คราวนี้เราต้องไว้ฝั่งเดียวกันก่อนกูก็ย้ายทั้งหมดนี้มาเลยก็แล้วกันกลายเป็น x นะจะงงไหมเนี่ยถ้าตรงนี้เป็นศูนย์ อืมเอาอย่างนี้ก่ะ ไอ้ห้าลบมาถูกละ ห้าลบนะลบคูณลบเป็นบวกนะ ห้าลบเดี๋ยวครูผิดบอกนะพวกเรียนครูอยู่แล้วนี่สองคนนี้ <laughs> รู้อยู่แล้วเผื่อครูคิดเลขผิดนะ อามาข้อนี้ครูก็ย้ายห้าไปลบก็แล้วกันเป็นลบ x บวกหนึ่งส่วนสาม y แล้วก็บวกห้าลบสองเท่ากับศูนย์นะก็เป็นลบ x บวกหนึ่งส่วนสาม y บวกสามเท่ากับศูนย์ คราวนี้ a ต้องการเป็นเก้านะเราก็ต้องคูณด้วยลบเก้าเข้าไป อ่ะคูณด้วยลบเก้าเข้าไปเพื่อให้ตรงนี้เป็นเก้าก็ลบเก้าคูณกับลบ x บวก หนึ่งส่วนสาม y บวกสามเท่ากับศูนย์เอาลบเก้าเข้าไปคูณลบคูณลบเป็นบวกเก้า x บวกกับ เอ่อบวกคูณลบ บวกคูณลบเป็นลบใช่ไหมลูก
ลบสาม
เออลบสามใช่ไหมเป็นลบเก้าคูณกับ เอ่อหนึ่งส่วนสาม y แล้วก็ลบยี่สิบเจ็ดเท่ากับศูนย์ครูขอเขียนละเอียดนิดนึงนะเพราะว่าเผื่อคนที่ดูไลฟ์เขา เอ่ออะไรนะ เรียกว่าอะไรนะไม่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 ตามไม่ทันนะก็คือเอาลบเก้าเข้าไปคูณทุกตัว นะ คราวนี้ a คือเก้านะ b คือลบสาม c คือลบยี่สิบเจ็ดนะถูกไหมข้อนี้ถูกไหม โอเคนะ เอ่ออ่ะเดี๋ยวไปต่อนะ